แคนดี้จอมแก่นเล่ม 5 EP ที่ 4 หาจนทั่วแล้ว ไม่เห็นมีเลย หรือว่าออกไปข้างนอก ฉันไม่น่าไปเที่ยวเลย ไม่งั้นคุณอัลเบิร์ตก็คงไม่หายไป คุณอัลเบิร์ต ทำไมคุณต้องหนีฉันไปด้วย คุณจะไปอยู่ที่ไหน ฉันต้องหาให้พบ แล้วแคนดี้ก็แต่งตัวเพื่อที่จะออกไปตามหาคุณอัลเบิร์ต แคนดี้ ฮะ คุณหมอเลนาร์ด ได้ยินว่าคนไข้ของเธอหายไปเหรอ ค่ะ หนูกำลังตามหาอยู่ค่ะ แล้วถ้าพบเธอจะทำยังไง หนูจะพาเขากลับมาที่นี่ แคนดี้ คนไข้คนนั้นไม่ใช่ของที่นี่อีกต่อไปแล้ว ใช่ เธอไม่จำเป็นต้องพาเขากลับมา ฮะ ถึงเธอจะพบเขา แต่ก็ห้ามพาเขามาที่นี่ เข้าใจไว้ด้วย แต่อาจารย์คะ คุณอัลเบิร์ต ไม่ต้องพูดอะไรทั้งนั้น ที่นี่เป็นโรงพยาบาลผ่าตัด ไม่ใช่โรงพยาบาลโรคจิต เธอควรจะพาเขาไปโรงพยาบาลอื่นดีกว่า แคนดี้ตกใจกับคำพูดนั้น รู้สึกพูดไม่ออก บอกไม่ถูก แต่เธอก็ยังตัดสินใจออกมาเพื่อตามหาคุณอัลเบิร์ต เดินไปเรื่อยๆ เดินไปเรื่อยๆ ในเมือง เที่ยวถามกับคนโน้น คนนี้ที่เดินขวักไขว่ไปมา จะค่ำมืดแล้ว อากาศก็หนาวแล้วด้วย เขาจะไปไหนของเขานะ ใช่แล้ว ให้อาชีกับสแตร์ช่วย ถ้าจะดี ชิคาโก้ทั้งเมือง ฉันคงหาคนเดียวไม่เจอ เฮ้ย เหนื่อยเป็นบ้าเลย สองคนนั้นจะอยู่หรือเปล่าก็ไม่รู้ แล้วประตูคฤหาสน์ก็เปิดออก พร้อมกับมีรถยนต์วิ่งออกมา เฮ้ มีรถออกมาพอดี สตาร์ นี่ฉันเอง แคนดี้กระโดดเข้าขวางรถไว้ แต่แทนที่รถจะหยุดจอด กลับวิ่งไปอย่างไม่สนใจเธอจนเกือบชน คูฮะ ไม่ใช่สแตนนี่ แล้วใครกัน แล้วแคนดี้ก็มองเห็นชายผู้คุ้นตา จอช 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 ไม่ได้เจอคุณนานทีเดียว หน้าตาคุณดูเครียดจังเลย ทำไมคุณต้องทำหน้าอย่างนั้นด้วยนะ หรือว่า ท่านลุงวิลเลียม ฮะ ฉันยังไม่ได้เห็นหน้าท่านเลย เมื่อแคนดี้นึกได้เช่นนั้น ก็วิ่งเข้าไปในคฤหาสน์ของตระกูลอันเด แต่ถ้าเป็นอย่างนั้นจริงๆ แล้วก็ต้องตกใจเมื่อมีใครบางคนยืนขวางทางเอาไว้ อะ เธอมาทำอะไรที่นี่ พูดจาภาษาคนไม่รู้เรื่องหรือยังไง เกิดอะไรขึ้นกับท่านลุงหรือเปล่าคะ เมื่อกี้หนูเห็นรถของจอช คำพูดนั้นทำให้ท่านป้าเอลลอยถึงกับตกใจ ไม่มีอะไรทั้งนั้น เธอไม่เกี่ยว ไม่รู้ว่าเขามารับเธอไปเป็นบุตรบุญธรรมได้ยังไงก็ไม่รู้ กลับไปซะ ฉันไม่อนุญาตให้เธอเข้ามาที่นี่ ใช่ เพราะว่าที่นี่มันไม่ใช่บ้านของเธอ โธ่เอ้ย ยังกับอยากมาแย่ล่ะ เบ้อฉันจะไปดูบรอดเวย์ อยากรู้สินะว่าจะไปทำไม ก็เทริสไงล่ะ พอที ตอนนี้ไม่ใช่เวลาจะมาทะเลาะกัน ต้องรีบหาอาชีพกับสแตร์ให้เจอให้เร็วที่สุด รุมและรถคันหนึ่งก็วิ่งพรวดออกมาจากพงดอกไม้ แคนดี้ ระวัง โอ๊ย วันนี้ดวงจะถูกรถชนเหรอเนี่ย โอ๊ย ตุบ ฮะ เป็นอะไรไปหรือเปล่าแคนดี้ ขับรถภาษาอะไรก็ไม่รู้ ก็อยากมาขวางทางเองทำไมอ่ะ ของอย่างนี้มันช่วยไม่ได้นี่หว่า รถคันนั้นนิวเป็นคนขับ และพูดจาด่าทอแคนดี้อย่างรู้สึกโมโห จบ EP ที่ 4 โปรดติดตามตอนต่อไป